เอาจริงๆเลยนะสนุกกว่าที่คิดใครมีแผนที่จะต้องแบบว่าบินกลับนาโกย่านะคะไฟเช้าแล้วก็จะต้องแบบมานอนที่สนามบินก่อนหนึ่งวันอะไรเงี้ยแนะนำเลยว่ามาเร็วๆแล้วมาตรงเนี้ยคือสนุกมาก อร่อย มีกลิ่นหวานๆน่ากิน
อาหารน่ากินมากแล้วก็ถูกด้วย
ถูกด้วยเออแถวนี้ใกล้สนามบินนะคะนั่งรถไฟมาแค่สองสถานีสามารถมาเที่ยวได้
เนี่ย เนี่ย
และร้านอาหารอร่อยๆเดี๋ยวจะทิ้ง
สบายมาก
location ไว้ให้
ดามดามา
แล้วมาดามมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
กินอยู่ดี ยังไม่เมา
แต่ไม่เมาสิเราเพิ่งเริ่มวันนี้นะคะจะมารีวิวให้ดูว่าจากสนามบินนาโกย่ามีที่เที่ยวอะไรวะ ตอนนี้นะคะเรานั่งรถไฟจากสนามบินนาโกย่านะคะมาประมาณสองสถานี
เนี่ย อืม
มาที่สถานีที่มีชื่อว่า
ทาโกนาเมะ
โทโคนาเมะนะคะคือที่จะต้องทำคลิปเนี้ยเป็นเพราะว่าหลายๆคนอะคนไทยเนาะเวลามาเที่ยวชิรากาวาโกะไปเที่ยวทากายาม่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องมาลงนาโกย่าใช่ป่ะแต่คราวนี้เนี่ยเวลาที่ขากลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยพักสนามบินนาโกย่าเราก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดีตัวเราสองคนเองก็ไม่รู้ว่าไปเที่ยวไหนดีๆมันจะมีอะไรดีวันนี้เราก็ตั้งใจที่จะมาหาคำตอบเหมือนกันนะคะ
เนี่ย เนี่ย 哎呦
ตอนนี้เดินออกมาหน้าสถานีเลี้ยวขวามาไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีอะไร
哎呦
ไม่เคยมาเหมือนกันนะเนี่ย
这这
ไปไหน
วันนี้
เป็นไงเชื่อยังว่าคลิปนี้ฉันไม่เคยมาจริงๆ เฮ้ยมิจิ อันนี้รถลูกค้าหรือรถร้านพิซซ่า
น่าจะของพิซซ่า
เหรอน่ารักเนาะ
เนี่ยไม่เคยเห็น
เออไม่เคยเห็นนะตอนนี้เดินมาก็ยังไม่มีอะไรเลยเห็นปะความรู้สึกแบบมันจะมีอะไรจริงๆเหรอวะแต่คราวนี้นี่นี่นี่มองไปตรงนู้นเหมือนมีหัวแมวโผล่ออกมาทุกคนแต่เราจะไปดูตรงนั้นก่อน
อย่าง
ทุกคนดูอันนี้เป็นลายอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือมีแมวแมวกวักมิจิบอกว่าแถวเนี้ยเขาจะดังเกี่ยวกับพวกเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็ดังเกี่ยวกับแมวกวักนะคะเอ้ยแต่ดูทุกคนดูตัวซ้ายดิมีความแบบ เก๋เนาะ
เก๋เนาะ
เออแล้วดูข้างล่าง
ใช่มีหลายๆตัวนะครับ
นี่ตามกำแพงอ่ะเออน่ารักว่ะ
โอ้โห น่ารักจัง
เขาเขียนว่าอะไรมิจิ
เอ๊ะ ชื่ออาร์ตแล้วก็คนนี้จำนะครับ
แบบพวกเครื่องปั้นอะไรอย่างเงี้ยดังนะคะเขาก็จะมีเอามีการวางเหรียญด้วยวางเหรียญได้ด้วย
เนี่ย <laughs>
ขอพรได้ด้วย ยังไงวะ นี่
ไม่มันทุกอย่างนะครับ
เออแต่ละอันก็จะไม่เหมือนแต่ว่าเอกลักษณ์หลักๆก็คือจะเป็นแมวนะ
ใช่
เห็นปะเป็นแมวเลยทุกคนดูนี่ นี่ อันนี้เหมือนแมวพยาบาลเออก็มีความแบบมีกิมมิคเก๋เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อืมอ้วนจัง
มีตัวใหญ่แล้วก็มีลูก มีลูกสองตัวอันนี้เป็นอารมณ์แบบรวยอ่ะ
มีเรียนสเปนด้วย
เออเอ้ยมีคนทำบุญไว้ด้วยทุกคนดูนี่ เหรียญ คือไอ้วางตังเนี่ยไม่รู้นะว่าวางยังไงหรือว่านักท่องเที่ยวแบบวางเองหรืออะไรอันนี้ไม่รู้นะไม่มีป้ายเขียนอะไรอย่างนั้นนะ
นี่
ไปเดี๋ยวเราไปดูแมวตัวใหญ่กันดีกว่า ทุกคนเห็นสะพานลอยสีเขียวนั้นปะไอ้ที่แบบมันจะมีหัวแมวที่โผล่มาคือมันอยู่ตรงนั้นเว้ยแล้วเราอะหาทางไปไม่ได้เลยจนเดินเลยมันมาแล้วเนี่ยแล้วก็มาเจอป้ายนี่ เขาบอกว่าต้องเดินเลี้ยวขวาไปนั่นเนี่ย
แยกขวาโอเคไป
คือต้องเดินเลยสะพานลอยมาอีกอะทีแรกคิดในใจว่าหาไม่เจอไม่หาแล้วนะเดินเลยมาแล้วไม่มีบันดงบันไทยอ๋อ มีป้ายซะหน่อยอันนี้เขามีป้ายแมวด้วยไม่จิต
อืม
แล้วเขาเหมือนทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยนะอุ๊ยนั่นไงเยอะแยะเลยนั่นน่ะนู่นเหมือนกำแพงอะเป็นดินเผาอะ
อะไร この辺はね、常滑ってて、常滑焼きっていうね、焼いてるものが有名です。
อ๋อพวกเครื่องปั้นดินเผาดังดังตั้งแต่เขามีมาเมื่อไหร่
ใช่ ประมาณเก้าร้อยปีที่แล้วครับ
เก้าร้อย
ใช่
อุ้ยนานมาก
นานมากนะครับ
นี่อุ้ยทุกคนดูเก๋มากอะอุ้ยสวยเนาะ
สวยจริง
อุ้ยนี่เป็นร้านค้าทุกคน นี่เขาจะขายเกี่ยวกับพวกแบบ จานชามเครื่องปั้นต่างๆอันนี้อะไรอะที่เผาเหรอ
あの、この中で土でこねて形作って焼くの。
อ๋อก็คือเขาปั้นที่นี่แล้วเผาที่นี่เลย
ใช่
เออดีเนาะแล้วเราจะถึงแมวกี่โมงอะ
โอ้สุดยอด แมวはね、น่าจะฝั่งนี้
ตรงไหนเอามีป้ายเอามีป้าย
มีป้าย
โอ้โหลึกลับมาก
<laughs> いや、ถ้าใช้ Google Map คิดว่า ไปง่ายแต่
เดินตามป้าย
ไม่ใช่ เดินแล้วก็เห็นไปแล้วก็ค่อยๆเดินก็สนุกนะครับ
เออค่อยจะสนุกนะครับ แต่มันแปลกมากเลยเนาะแบบว่าทุกคนเห็นพวกตึกราอะไรอย่างเงี้ยป่ะมันจะเป็น feel แบบอารมณ์เหมือนบ้านเก่าๆนะคะแล้วก็เหมือนโรงงานเก่าๆโรงงานเครื่องปั้นดินเผาอะไรเงี้ยแต่ว่าตามในซอยเนี่ยป้ายแบบเยอะมากเดี๋ยวให้ดูนี่อย่างในเนี้ยก็จะมีแบบเกี่ยวกับพวกร้านอาหารอย่างเงี้ยนะ
ね、มีกาแฟ
เออมีคาเฟ่แบบเนี่ยเห็นปะ มีในนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยเห็นปะ แมวก็เดินไปทางนี้แล้วมันยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะเนี่ย
ね、สนุกเนาะ
เออเดี๋ยวเราไปเดินเจอแมวแล้วเดี๋ยวแบบลองเดินเล่นดูดิ
ไอ้
ตอนนี้เราถึงสะพานลอยแล้วนะคะทุกคน
โอเค ถึงแล้ว
ไหนแมว
แมว
แมวอยู่นี่จ้า
โอ้โห
เป็นเหมือนแบบเหมือนหน้ากากอะนี่แล้วก็คือแบบเห็นถนนปะโน่นอันนั้นคือสถานีรถไฟเมื่อกี้เราเดินมาตืดๆๆข้ามถนน
ใช่
อันนั้นคือตรงที่เป็นพิซซ่าข้ามถนนแล้วก็เดินมาเห็นไหมเครื่องปั้นอยู่ข้างล่าง แล้วก็เดินเลาะมานี่จ้ะ เจอแล้ว โอเคเจอแมวแล้ว อยากเห็นด้านหลังวะด้านหลังเป็นแบบนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอะ
ห้ามบอกห้ามบอก
ทีแรกทีแรกเราคิดว่าแบบมันจะแบบเป็นโดมมีอะไรเข้าไปไม่มีเป็นอารมณ์เหมือนหน้ากากอะไร
ไม่เป็นไรทุกคนดู
เออแต่ทุกคนมาดู
มาดูเองนะครับ
มาดูเองเฮ้ยตรงนี้เป็นเหมือนโรงงานนะด้านหลังให้ดู
เนี่ย โรงงานใหญ่นะครับ
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้คือพวกโรงงานเครื่องปั้นดินเผานะคะแบบเยอะมากแต่เก๋มากเลยนะเวลาเดินมาเราจะได้เห็นแบบพวกตึกราอะไรแบบแปลกๆอ่ะ
อืม
เออ
น่ารักสวยเนาะ
ไปเดินดูต่อ
ยัง
คือคลิปเนี้ยจะบอกไม่ได้นะว่าต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรมีอะไรบอกไม่ได้เพราะยังไม่รู้เหมือนกัน
นี่
เร็วมาก
สนุก
เว้ยนี่ก็เป็นโรงงานนะเนี่ย
เนี่ยคิดว่าโรงงานนะครับ
ใช่เป็นแบบ เก่าแล้วอะแต่เหมือนหลายๆที่เหมือนยังใช้อยู่ด้วยนะทุกคน
เนี่ย
แต่ว่าบางที่ก็เหมือนจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์นะเพราะว่ามีปงมีป้าย
สุดยอด สวยจัง
นี่นี่นี่ดูดิมีป้าย
โอเค ไปเบอร์หก
ไหนเบอร์หก อ๋อเบอร์ ไม่เห็นนะ เธอจะสั้น
โอเคไป
บอกเบอร์หก ไหนวะจริงๆนี่แบบเป็นทำเป็นโรงแรมเป็นเรียวกังได้นะแต่ใครจะพักกันแถวเนี้ย เดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องบินกลับหมดแล้วนะ
ใช่
อุ้ยไม่จริงนี่ร้านอะไรอ่ะ
ร้านดังโก
ไปกินไหม
とりあえずต้องกินでしょ。
เออกินก่อนทุกคนดูร้านมันเก๋มากดูหลังคาดิหลังคาแบบคลาสสิกมากเลยนะ คนนี้นี่คือดังโงนะคะที่ของเรามีโนริมีสาหร่ายแล้วก็โชยุ นี่เขาย่างร้อนๆที่นี่เลยเห็นปะ
ね、คุณป้าคุณรุ่นทำอยู่นะครับ
ดูดิ เออน่ารักอ่ะ นี่คือดังโงะ เดินมาก็เจอเลยและทุกคนที่เดินมาจะต้องแวะร้านนี้เพราะเป็นร้านแรก
นั่นเลยเลย
ร้านอื่นยังไม่มีอะไร
ทุกคนกิน
<laughs> ทุกคนเลยต้องกินนะคะเหมือนลูกชิ้นมากแต่จริงๆมันไม่ใช่นะทุกคนอันนี้มีสาหร่ายกินนี้ดีกว่า
อืมโอเค
ไม่ขาว อืม อืมอร่อย แป้งโมจิอะเค็มๆมีกลิ่นสาหร่ายอารมณ์เหมือนข้าวปั้นอะ ชิม ชอบอันนี้มากกว่า
จริงเหรอ
อืมเพราะว่า
อืม
สาหร่ายเหนียวนะคะ สาหร่ายบอกแล้วเหนียวอะเธอ
อร่อยเนาะ
เอออร่อยแต่สาหร่ายเหนียวเนี่ย ทุกคนดูนี่มีตุกๆด้วยอะแต่มันยาวเนาะ
ยาวเนาะ
มันยาวกว่าของที่ไทยนะ
本当だ。
ทุกคนดูป้ายชอบมากเขาเขียนว่าเดินเลี้ยวซ้ายไปห้าสิบห้าก้าว <laughs> เธอจะนับไหม ว่าห้าสิบห้าจะถึงไหมฮะ
โอเคไป
นับตั้งแต่ตรงไหนวะห้าสิบห้าก้าว
ตั้งแต่ที่นี่じゃない
ตั้งแต่ตรงนี้ป่ะ
うん。
อ่ะไปทุกคนเตรียมตัวห้าสิบห้าก้าวหนึ่งแล้วใหญ่เกินก้าวปกติดิ ก้าวปกติ สามสี่ห้า เอา
ตรงนี้
ประมาณน่าจะห้าสิบห้าได้อยู่สี่สิบหกก็ถึงแล้วอะ เดินกลับมาทำไมอะห้าสิบห้าเก้าถึงแล้วอะ
ไม่ต้องสี่สิบ
สี่สิบหก
จ้ะเพราะว่าขายาว
เมื่อกี้คือร้านอะไรคะ
มีคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ใช่
ทำไมไม่ไม่กินเหรอ
อยากไปคาเฟ่น่ารักน่ารักแล้วก็อยากกินของหวาน
มันมีเหรอ
น่าจะ
เอาไปไป
ไป
คลิปนี้จะไม่เหมือนทุกคลิปนะคะก็คือด้วยความพอเราไม่มีแผนไม่รู้ใช่ป่ะก็เดินตามป้ายพอไปถึงปุ๊บไม่เอาอะเปลี่ยนร้านแม่งเลยงงมาก นี่
今名古屋
เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็จะเจอป้ายอย่างเงี้ย เต็มเลย ดีเนาะ
なんかでもいい。
แสดงว่าแบบว่าเขามีพวกแบบว่าร้านเล็กๆอะไรเงี้ยซ่อนอยู่ตามในซอยใช่ไหม
うん。ใช่ มีอยู่
อุ้ยทุกคนอันนี้ต้นส้มอ่ะ แล้วทุกคนดูบ้านหลังนี้ สุดยอดเหมือนในหนังเลยนี่ข้างบนแบบเป็นทางเดินเงี้ยเราเดินอยู่อะข้างล่างเป็นบ้านสุดยอดอะเก๋มาก
สุดยอด
ว้าวสุดยอดเดินมาจะมาเจอเหมือนเหมือนกับอะไรวะเนี่ยเหมือนเป็นเนินเครื่องปั้นดินเผานะคะ
No
เก๋มาก
โอ้โห
ซ้ายขวามือทุกคนจะเป็นแบบเหมือนเหมือนชามอะแล้วด้านนี้จะเป็นแบบเหมือน โอ่งที่ใส่อะไรสักอย่างแล้วพื้นก็ทำด้วยเครื่องปั้นดินเผาด้วยนะ
ね。
เก๋มากตรงเนี้ย แต่มันก็แบบไม่ได้ยาวมากประมาณสิบห้าเมตรนะคะมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ สวยเนาะอันนั้นอะไรอ่ะ วัดเหรอ
วัดだね。วัดうん。
เอาจริงๆเลยนะสนุกกว่าที่คิดใครมีแผนที่จะต้องแบบว่าบินกลับนาโกย่านะคะไฟเช้าแล้วก็จะต้องแบบมานอนที่สนามบินก่อนหนึ่งวันอะไรเงี้ยแนะนำเลยว่ามาเร็วๆแล้วมาตรงเนี้ยคือสนุกมากมันจะเป็นซอยแบบเล็กๆอ่ะแล้วก็เดินคือคนญี่ปุ่นมากันเยอะมากเลยนะ
ね、この一本เยอะ
แล้วก็ตามซอยอ่ะคือถ้าง่ายๆทุกคนเปิด Google Map ก็ได้จะเจอคาเฟ่เยอะมากเดี๋ยวเราแบบไปหลายๆร้านสนุกดี
でも全部焼き物なんだね。
อืม
うん。
ดูพื้นดิ นี่ ไม่ใช่ดูพื้นดิ
うん。
เออเก๋มากแต่ละโซนแบบไม่เหมือนกันด้วยนะ
ね、ไม่มันน่ารักดี
เออน่ารัก
ね。
แล้วทุกคนดูบ้านบ้านช่องเขานะคะแบบ จะทำแบบจากไม้ที่แบบเผาแล้วอะดำๆแบบเนี้ยเยอะมาก เป็นอารมณ์แบบโบราณโบราณ เก๋มากนะใครชอบแบบ feel คาเฟ่ชอบแบบแนวญี่ปุ่นเหมือนในหนังอะไรเงี้ยมาถ่ายรูปคือแบบดูดิ
ね、น่ารักมาก
สวย นี่ร้านอะไรคะ
ร้านชาง
ร้านจาน
ด้วยอืม
อ๋อทุกคนดูนี่อันนี้คือร้านขนมปังนะคะเก๋มาก
แล้วก็มิลค์เมลอน
เออข้างในเก๋มากอันนี้เป็นร้าน ร้านนมนะคะ ตอนนี้สั่งไอติมมานี่น่ารักมาก
เนี่ยน่ารักดี
แต่สุดยอดเลยดูความแข็งอะกินไม่ได้เลยอะ <laughs> เปิด
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ยังไม่เปิดเหรอ
ใช่ยังไม่เปิดถ้าเปิดก็กินไม่ได้อยู่
คือตอนนี้มันแข็งจนกินไม่ได้มันแข็งไอศครีมแบบ
ต้องละลายก่อน
ตีหัวแตกเลยนะ <laughs> แข็งมาก
เยี่ยมมาก
จะได้กินวันไหนเนี่ยโอ้ยเย็น
น่าจะได้แล้ว
คือเป็น feel แบบบ้านๆจริงๆเลยอะ ยัง
ยัง <laughs> ข้างในโอเคแล้วแต่ข้างบนยังกินอยู่
ไม่ได้กินไอติมแข็งมาก ได้ยัง เป็นไง อร่อยปะ ไอติมอะไรก่อน
อืม ไอติมนม
ไอติมนม
เพราะว่านี่เขียนว่าโทโคนาเมมิลค์
โทโคนาเมะมิรุคุคืออะไร
ผมก็คือ นมของแถวนี้
อ๋อเป็นนมสดใช้นมสดมาทำไอศครีมนะคะ
ใช่นมของแถวนี้ ใช่ แต่
แต่แข็งมากกินยากมากคือกว่าจะได้กินนะต้องบ่นก่อน
กินยาก
ชิมดิ อืมเหมือนกินนมเลยอ่ะ
เรื่อง ใช่มันกินนมอร่อยมาก
อืมอร่อยแค่กินยากแค่นั้นแหละ
อร่อย อืมอร่อยมากแต่เย็นด้วย
โอ้ยกิน ไปเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อ ตอนนี้มาในคาเฟ่นะคะเดินมาประมาณ สองนาที ร้านน่ารักมากมีความเป็นดอกไม้แล้วก็เขาบอกว่ามีเนี่ยพุดดิ้งน่ากินมาก แล้วก็แบบ อารมณ์นักท่องเที่ยวเนาะ มาตาม Google Map เหมือนกัน
นี่
เดี๋ยวลองชิม
ใหญ่มาก
ชิมก่อน อืม เหมือนเป็นพุดดิ้งโบราณอะแข็งๆหน่อยอารมณ์สังขยาบ้านเรา อร่อยอีกคำ
ข้างใหญ่กว่า
อร่อย มันแข็งๆมันต้องกินคำใหญ่ กับกาแฟร้อนๆ อืมกาแฟอร่อย กาแฟหอมมาก ไป กินเสร็จไปเดินเที่ยวต่อ ร้านเงียบมากไม่กล้าคุยเลย
หนึ่งสองสาม
เอาแบบธรรมชาติอะ แบบ
หนึ่งสองสาม
แบบเหมือน
สาม
เหมือนแบบไม่ตั้งใจอะ
สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไม่ตั้งใจนะ
แล้วก็ตอนนี้ไอวิดีโออยู่แล้วก็
แต่ไม่รู้
ต้องคุม
โอ๊ยเดี๋ยวเขาก็รู้หมดถ่ายแบบเหมือนเหมือนเหมือนแอบถ่ายดิ
ไอยองโอเคในวิดีโอรูปขึ้นมา
ถ่ายวิดีโอทำไม
กินอีกกินอีก
นี่เป็นร้านทาร์ตเมื่อกี้ที่เราเดินผ่าน แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดู สายกินอยู่ดีนะคะพอมาที่นี่ข้อดีคือแบบขนมแบบเยอะมาก เราก็ มาตาม Google Map มั่งเดินตามกลิ่นมั่ง <laughs> ก็ดีดูดูแบบ แถวนี้เขาดังเกี่ยวกับเครื่องปั้นอุ้ยน่ารักมากเนาะ
本当だね。
เออเขาเอาแบบหลายๆแบบอะ
あ、ロゴサイムヤンプギュ。
อ๋อร้านมันเผา เก๋มากนี่ถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยเนาะ
ね。
นี่เดินนี่คือให้มิจิถ่ายรูปเพลินมาก
ไท 太郎。
อุ้ยนี่มีทางเข้าด้วย
โอเคไป
นี่มิจิให้ทุกคนดูนี่
ยัง
น่ารักเนาะ
น่ารัก
คุณเป็นบ้านไม้แบบนี้น่ารักมากร้านนี้ปะ
อืมร้านนี้
อืม มากินกาแฟอีกแล้ว
อืมกาแฟอีก
<laughs> กาแฟร้อนแล้วก็ อันนี้เป็นทาร์ตมันมันหวานนะคะ
ね。
แปลกมาก มีมันหวานตรงกลางด้วย
うん。
ได้กินไหม อืม อร่อย มีกลิ่นมันหวาน หอมมากอร่อยมากจริงๆอยากจะสั่ง original แต่ว่าหมดแล้ว
ใช่ original เป็นทาร์ตไข่เอ็กซ์ตา
อร่อยอะ อยากกินจริงมันให้พี่จีชิม
ยัง อืม อร่อย อร่อยมาก
ร้านบรรยากาศดีด้วยเนาะ
ねน่ารักจัง
แล้วน้องหมาเข้ามาได้ด้วย
ねดีมากね
น่ารักทุกคนอันนี้แมวกำลังจะไปเที่ยวนะคะ
ใช่
มีกล้องด้วยนะ
เซฟตี้ทราเวลนะครับ 悩み解消クリアが何
<laughs>
อันนี้รู้ว่าね
อันนี้รวย
อืม
ว่าตอนนี้เราเดินกลับมามิจิจะพาไปไหนเนี่ย
ใช่ เอ๊ะไปกินข้าว
มิจิบอกว่าแถวนี้จะมีพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยเยอะนะแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวเรา
ร้านอาหารเก๋
จะไปร้านอาหารมิจิบอกว่าร้านมันจะเป็นยังไงนะ
ๆยังไม่บอกไม่ต้อง
ไอ้ที่แบบ ไอ้ไม่บอกอีกเออเอาไม่บอกก็ได้เพราะว่าทางนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไปก่อน ใช่
ไปเจอกันร้านอาหาร
ยัง
คำไป
乾杯。
งงมากแบบมิจิพามาร้านอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเดินเข้ามามีความรู้สึกแบบเหมือนเหมือนโกดังอะไรสักอย่างอะแต่สวยมาก
ไม่ใช่โกดังนะครับ
ที่นี่คืออะไร
อันนี้เป็นโรงงาน
โรงงาน
แต่ก็คน中で
อืม
ประมาณหนึ่งร้อยปีที่แล้ว
อืม
ตึกนี้นะครับ
อ๋อ
ทำถ้วยとか
อ๋อประมาณเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว
ใช่
ที่นี่เนี่ยนะ
それをทำรีมิเน renovate ใหม่แล้วก็ทำร้านอาหารนะครับ อากาศดีมาก
อ๋อเมื่อก่อนคือที่นี่แบบ เป็นที่ทำพวกจานชามต่างๆ
อืม
แล้วเขามา renovate ใหม่เป็นร้านอาหารโอ้ยสวยมากทุกคนดูนี่
ใช่ อืม
แล้วมีโซนบาร์มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยเก๋มาก
ねสุดยอดจริง
อาหารมาแล้วนะคะอาหารแบบ น่ากินทุกอย่าง
ๆนี่
เออแล้วเอาจริงๆวะด้วยความแบบร้านสวยมากมิจิบอกว่ามี story แบบเป็นร้อยปีเลยนะต้นกำเนิดก็คือเขาเคยเป็นโรงเหมือนกับทำพวกจานเครื่องปั้นดินเผามาก่อน แล้วคราวนี้ก็ renovate มาเป็นร้านนี้เก๋มาก
ね
แล้วแบบอาหารแบบน่ากิน
อาหารน่ากินมากแล้วก็ถูกด้วย
ถูกด้วยเออ
ねตกใจ
อย่างจานจานอย่างเงี้ยจานเนี้ยตกประมาณแบบ สองร้อยหกสิบเจ็ดสิบบาทเอง
อืม
ถูกมาก ไปเดี๋ยวชิมรสชาติหน่อย สลัดแซลมอน อืม อร่อย บรรยากาศดีอาหารอร่อยรสชาติถูกอืมแนะนำ เฮ้ยทุกคนดูน่ากินมาก
ね
โอ้โห
リゾットコントリュフข้าวต้มトリュフนะครับ
<laughs> ข้าวต้มทรัฟเฟิล หอมมาก อืม อร่อยมาก อยากให้มา ใครมีแผนมาเที่ยวแถวนาโกย่านะคะไม่ว่าจะบินมาหรือว่าจะบินกลับ โดยเฉพาะบินกลับไปเช้า
อืม
ไม่รู้ไปไหนดีกิ๊กแนะนำเลยแถวนี้ใกล้สนามบินนะคะนั่งรถไฟมาแค่สองสถานีสามารถมาเที่ยวได้
ね
และร้านอาหารอร่อยอร่อยเดี๋ยวจะทิ้ง
สบายมาก
location ไว้ให้ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังย่านนี้แม่งแบบ ชิคๆดี
ねดีมาก
ถูกใจแน่นอน สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย